สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับคุณครูหนิง รักชนกเนียมเงิน วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย ดูแลรักษาสุขภาพกันดีอยู่ใช่ไหมคะเด็กๆ และใครที่ยังไม่ได้ส่งการบ้านในบทเรียนก่อนหน้านี้ เข้าไปส่งให้เรียบร้อยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาทบทวนในสิ่งที่เด็กๆได้เรียนไปแล้ว ก็คือเรื่องของการใช้คำว่า like ที่แปลว่าชอบนั่นเองค่ะ ถ้าใครมีหนังสือ English Exercise เล่มสีม่วงอยู่ใกล้ๆ เด็กๆสามารถนำมาประกอบการเรียนการสอนได้เลยนะคะอ๋อแล้วที่สำคัญค่ะ เตรียมสมุดกระดาษและดินสอไว้ด้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวท้ายบทเรียนเราจะทำกิจกรรมด้วยกันค่ะ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ วันนี้ค่ะอย่างที่คุณครูหนิงได้บอกไว้นะคะ เราจะมาทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำว่า like ที่แปลว่าชอบ ทั้งในรูปประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ และประโยคคำถามนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้ง 3 ประโยคนี้เด็กๆได้เรียนกันมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนและทำแบบฝึกหัดเพื่อให้เด็กๆได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เรามาเริ่มกันที่โครงสร้างประโยคบอกเล่าโดยการใช้คำว่า like กันก่อนเลยนะคะเด็กๆสำหรับในบทเรียนนี้ค่ะ เหมือนเดิม เราจะใช้ประธานแค่2คำเท่านั้น ก็คือ I ที่แปลว่าฉัน และ you ที่แปลว่าคุณค่ะ ตามด้วยคำว่า like ที่แปลว่าชอบนะคะ และในวงกลมที่มีขีดนั้น หมายความว่าเด็กๆไม่ต้องเติมอะไรลงไปเลยนะคะ เราอาจใส่คำคุณศัพท์ คำคุณศัพท์ก็คืออาจจะบอกสี หรือรูปร่างของสิ่งที่เราชอบนั่นเองค่ะ และตามหลังด้วยคำนามนับไม่ได้ หรือนามนับได้พหูพจน์ค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ การบอกสิ่งที่เราชอบ เราจะไม่ใช้คำนามรูปเอกพจน์นะคะ ส่วนใหญ่เราจะใช้คำนามรูปนามนับไม่ได้ หรือนามนับได้พหูพจน์นั่นเองค่ะ และที่สำคัญค่ะ เมื่อจบประโยคเราต้องใส่จุด full stop ทำไมต้องใส่จุด full stop เพราะจุด full stop จะบอกให้เรารู้ว่าในประโยคนั้นจบแล้วนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันด้วยโครงสร้างที่ 2 นะคะ ก็คือโครงสร้างการใช้ like ในรูปประโยคปฏิเสธนั่นเองค่ะ ถ้าในลักษณะของรูปประโยคบอกเล่า จะมีความหมายว่าชอบ ดังนั้นในรูปของประโยคปฏิเสธ จะมีความหมายว่าไม่ชอบนั่นเองค่ะ โดยมีลักษณะของโครงสร้างประโยคคือ เราจะใช้ประธานเหมือนเดิมนะคะ I และ you แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมา คือคำว่าอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ก็คือคำว่า do not หรือ don't นั่นเอง do not เป็นรูปเต็มค่ะ don't เป็นรูปย่อ เมื่อมาใช้กับ verb like ก็จะแปลว่าไม่ชอบนั่นเองนะคะ เมื่อตามด้วย like แล้วเราก็เหมือนเดิมเลยค่ะ จะไม่ใส่อะไรลงไปเลย เช่น a and the เราไม่ใส่เลยนะคะ แต่เราสามารถใส่คำ adjective ได้ค่ะ และเหมือนเดิมค่ะ ตามหลังด้วยคำนามนับไม่ได้ หรือนามนับได้พหูพจน์นะคะ และที่สำคัญประโยคปฏิเสธจะต้องมีจุด full stop เหมือนกับประโยคบอกเล่าเลยค่ะ เพื่ออะไรเอ่ยจำได้ไหมคะ เพื่อให้รู้ว่าเราจบประโยคแล้วนั่นเองค่ะ เราทบทวนผ่านกันไป 2 โครงสร้างแล้วนะคะเด็กๆ ทั้งโครงสร้างประโยคบอกเล่า และโครงสร้างประโยคปฏิเสธนั่นเอง เรามาถึงโครงสร้างที่ 3 นะคะ ซึ่งเราเรียกว่าโครงสร้างประโยคคำถาม แต่ลักษณะของประโยคคำถามนั้น เราเรียกว่า yes no question คำว่า yes no question ก็คือเราจะตอบ yes หรือ no ไม่ได้หมายความว่าให้เด็กๆเขียนคำว่า yes หรือ no ลงไปเลยนะคะ แต่เป็นการถามเพื่อให้ตอบ yes หรือ no นะคะ โดยมีลักษณะของโครงสร้างประโยคคำถามดังนี้ค่ะ เราจะขึ้นต้นประโยคด้วยคำว่า do เด็กๆจำได้ไหมคะ ตอนโครงสร้างประโยคปฏิเสธ เราจะเอา do เข้ามาช่วยค่ะ แต่ do จะตามหลังด้วยคำว่า not แต่พอมาเป็นประโยคคำถาม yes no question เราจะนำคำว่า do มาใช้ต้นประโยคเลยค่ะ และตามหลังด้วยประธานของประโยคนั่นเอง ดังนั้นโครงสร้างคือ do you like นะคะ ตามด้วยคำคุณศัพท์หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ และตามด้วยคำนามนับไม่ได้ หรือนามนับได้พหูพจน์ค่ะ แต่เด็กๆสังเกตนะคะสำหรับประโยคคำถามนี้ เราไม่ใส่จุด full stop ค่ะ เราใส่อะไรเอ่ย เราใส่เครื่องหมาย question mark นั่นเองค่ะ เพื่อบ่งบอกว่าประโยคนี้คือประโยคคำถามค่ะ เมื่อเราได้ประโยคคำถามแล้ว เรามาดูโครงสร้างประโยคคำตอบกันนะคะ ชื่อของประโยคคำถามนี้คือ yes no question ดังนั้นคำตอบก็จะแบ่งออกเป็น2อย่างค่ะ ก็คือถ้าตอบใช่ เราก็จะตอบว่า yes แต่ถ้าไม่ใช่เราก็จะตอบว่า no นั่นเองนะคะสำหรับการตอบ yes เราจะขึ้นต้นด้วยคำว่า yes และตามด้วยเครื่องหมายคอมมานะคะ ถาม you ตอบอะไรคะเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ถาม you ตอบ I นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ I ที่แปลว่าตัวฉัน อยู่ตรงไหนต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เสมอค่ะ Yes I do และตามด้วยจุด full stop แต่ถ้าตอบว่า no เหมือนเดิมค่ะ เขียนคำว่า no ใส่เครื่องหมายคอมมา และถาม you ตอบอะไรคะเด็กๆ ตอบ I ค่ะ ถ้าประโยคคำตอบเป็น no ด้านหลังต้องเป็นคำว่า don't นะคะ เราจะใช้คำว่า don't กับประโยคปฏิเสธค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า no I don't นั่นเอง และที่สำคัญอย่าลืมจุด full stop ด้วยนะคะ อีกลักษณะหนึ่งของประโยคคำถาม ที่เราจะใช้ในการถามเกี่ยวกับความชอบอาหาร หรือเครื่องดื่ม ก็คือประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า what ที่แปลว่าอะไรนั่นเองนะคะ What do you like มีความหมายว่าคุณชอบอะไรนะคะ What do you like เด็กๆ ลองอ่านประโยคคำถามนี้พร้อมๆกันสิคะ What do you like เก่งมากค่ะ มีความหมายว่าคุณชอบอะไร เพราะฉะนั้นเวลาตอบเราจะตอบโดยใช้ประโยคโครงสร้างประโยคบอกเล่าค่ะ ถาม you ตอบ I What do you like คำตอบคือ I like และตามด้วยอาหารหรือเครื่องดื่มที่เราชอบนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราได้ทบทวนประโยคในลักษณะต่างๆไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกิจกรรมพร้อมๆกันค่ะ เพื่อให้เด็กๆได้เข้าใจประโยคมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เตรียมสมุด กระดาษและดินสอ เด็กๆเตรียมมาได้เลยนะคะ เราจะได้ทำกิจกรรมพร้อมๆกันค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ พร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมกันแล้ว เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะสำหรับแบบฝึกหัดนี้ค่ะ คุณครูหนิงให้เด็กๆแต่งประโยคเกี่ยวกับอาหารหรือเครื่องดื่ม จากภาพ ประธาน และรูปประโยคที่คุณครูหนิงกำหนดให้ค่ะ คุณครูหนิงจะมีภาพมาให้ มีประธานมาให้ แล้วกำหนดให้เด็กๆแต่งประโยค ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่าปฏิเสธ หรือคำถามนั่นเองนะคะ เด็กๆสามารถเขียนคำตอบลงไปในสมุดหรือกระดาษของตัวเองได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตรวจคำตอบพร้อมๆกัน เราเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยนะคะ คุณครูหนิงให้รูปน้ำผลไม้ น้ำผลไม้ชนิดนี้คืออะไรเอ่ยเด็กๆ สังเกตที่ผลไม้ค่ะ อะไรคะ Apple juice นั่นเอง น้ำ Apple นั่นเองนะคะ คุณครูหนิงให้ประธานคือคำว่า you ที่แปลว่าคุณ และกำหนดให้เป็นประโยคบอกเล่าค่ะ เด็กๆ เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ เราเขียนคำว่า you ลงไปได้เลยค่ะ เพราะเป็นประธานที่กำหนดให้ หลังจากคำว่า you คือคำว่าอะไรคะเด็กๆ ที่แปลว่าชอบ Like เขียนลงไปเลยค่ะคำว่า like นะคะจำได้ไหมเอ่ย L I K E like แล้วก็ตามด้วยคำว่า apple juice นะคะ apple juice นะ ประโยคนี้เด็กๆจะได้ว่าอะไรคะ อ่านพร้อมๆกันค่ะ You like apple juice เก่งมาก อย่าลืมนะคะ ขึ้นต้นตัวใหญ่ จบประโยคใส่จุด full stop ด้วยค่ะ เดี๋ยวคุณครูหนิงจะขึ้นเฉลยให้เด็กๆดูนะคะ เด็กๆ ถ้าตรงไหนที่ผิด เด็กๆ แก้ไขให้ถูกตามที่คุณครูหนิงเฉลยเลยนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ เด็กๆ ค่อยๆ เขียน เด็กๆ อาจจะ stop หยุดทีละหน้า แล้วแต่งประโยคก็ไม่เป็นไรนะคะ เราจะได้ทบทวนตัวเองไปด้วยค่ะ ไปต่อกันที่ข้อ 2 เลยนะคะ เด็กๆ รูปภาพที่คุณครูหนิงให้มาคือรูปอะไรเอ่ย หลายๆ คนชอบทานค่ะ ซูชินั่นเอง คุณครูหนิงกำหนดให้เป็นภาพซูชิ และประธานที่กำหนดคือ I รูปประโยคให้เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เด็กๆ อย่าลืมนะคะ ประโยคปฏิเสธต้องมีคำว่าอะไรเอ่ย พร้อมแล้วเด็กๆ เขียนคำตอบลงไปในสมุดหรือกระดาษของตัวเองได้เลยค่ะ เราเขียนประธานลงไปได้เลยค่ะ เพราะประธานคือตัวที่คุณครูหนิงกำหนดมาให้ ก็คือคำว่า I ประโยคปฏิเสธเราจะใช้คำว่า like เขียนลงไปเลยได้ไหมนะ หรือเราต้องใส่คำว่าอะไรก่อนคะเด็กๆ เราต้องใส่คำว่า don't หรือถ้าใครไม่เขียนคำว่า don't สามารถเขียนคำว่า do not ก็ได้ค่ะ แต่ do not ต้องห่างกันเล็กน้อยนะคะ ไม่เขียนติดกันนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราจะได้ว่า I don't like sushi หรือ I do not like sushi ก็ได้ค่ะเด็กๆ ข้อ 3 แล้วค่ะ ข้อ 3 เด็กๆ เห็นภาพอะไรเอ่ย เป็น Apple นั่นเองนะคะ และคุณครูหนิงกำหนดประธานคือคำว่า you กำหนดลักษณะของประโยคคือ yes no question นั่นหมายความว่าเด็กๆ ต้องแต่งเป็นประโยคคำถามนะคะ เด็กๆสังเกตไหมคะ Apple ที่คุณครูหนิงให้มามีสีอะไรเอ่ย สีแดงนะคะ ในข้อนี้เราจะเติมคำคุณศัพท์ลงไปด้วยในประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถามเราใช้คำว่าอะไรขึ้นต้นคะสำหรับประธาน you เราใช้คำว่า do ขึ้นต้นประโยคค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ตัว D ต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่เมื่อขึ้นต้นประโยคค่ะ do แล้วตามด้วยคำว่า you do you like เราจะระบุสีของ apple ลงไปเลย เพราะฉะนั้นเราจะได้คำว่า Do you like red apples? Do you like red apples? Red ที่แปลว่าสีแดงค่ะ R E D และคำว่า apples อย่าลืมนะคะ apples ตัวนี้เติม s ด้วยค่ะ และเมื่อจบประโยคค่ะ เราจะใส่เครื่องหมาย question mark นะคะ เป็นประโยคคำถามนะคะ อ่านพร้อมๆกันค่ะเด็กๆ Do you like red apples? Do you like red apples? หมายความว่าคุณชอบแอปเปิลสีแดงหรือไม่นั่นเอง คำว่า red เป็นคำคุณศัพท์ค่ะ เราใส่เข้าไปเพื่อทำให้ความหมายของประโยคชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ข้อ 4 แล้วนะคะเด็กๆ ในข้อที่ 4 ค่ะ ประธานที่คุณครูหนิงกำหนดคือคำว่า I ที่แปลว่าฉัน และรูปประโยคคือรูปประโยคบอกเล่าค่ะ เด็กๆเขียนคำว่า I ลงไปได้เลยค่ะ และตามด้วย verb คือคำว่า like I like ในข้อนี้นะคะเด็กๆอาจจะเขียนว่า I like cake ก็ได้ แต่ถ้าใครอยากจะบอกว่าหนูใส่คำว่าสตรอเบอรี่ได้ด้วยไหมคะคุณครู ได้เลยค่ะ I like strawberry cake ก็ได้นะคะ ถ้าเด็กๆสามารถเขียนสะกดคำได้นะ และที่สำคัญค่ะ อย่าลืมจุด full stop นะคะ เด็กๆลงมือเขียนได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ข้อ 5 แล้วนะคะ ในข้อที่ 5 ค่ะ ประโยคที่คุณครูหนิงกำหนดคือประโยคปฏิเสธ และประธานคือคำว่า you เราก็นำคำว่า you ขึ้นต้นประโยคเลยค่ะ you เป็นประโยคปฏิเสธ เราก็ใช้คำว่า don't นะคะ You don't like แล้วก็ตามด้วยอะไรคะเด็กๆคำว่าอะไรคะ salad นั่นเอง เพราะฉะนั้นประโยคนี้เราจะได้ว่า you don't like salad หรือถ้าใครไม่เขียนคำว่า don't เด็กๆสามารถเขียนคำว่าอะไรได้ลูก do not นะคะ You do not like salad อย่าลืมจุด full stop นะคะ เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้แต่งประโยคกันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะคะ ก็คือให้เด็กๆช่วยกันหาจุดที่ผิด ข้อที่พลาด โดยการให้เด็กๆอ่านประโยคนี้นะคะ แล้วดูซิว่าในประโยคนี้มีจุดไหนนะที่ไม่ถูกต้องตามโครงสร้าง หรือใช้ไม่ได้ต้องเขียนแบบนี้ต้องแก้เป็นตัวนี้ เราจะมาช่วยกันดูนะคะ เด็กๆอาจจะจดคำที่เราคิดว่าไม่ถูก ลงไปในกระดาษหรือสมุดก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ต้องลอกประโยคนะคะ เขียนแค่คำที่เราคิดว่าผิดเท่านั้นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยพร้อมๆกันว่า ถูกต้องหรือไม่ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยนะคะ เด็กๆอ่านประโยคนี้พร้อมๆกัน 1 ครั้งค่ะ You like jams. You like jams. เด็กๆลองดูสิคะ ตรงไหนเอ่ยที่ผิด คำว่าผิดในที่นี้คือ เขียนแบบนี้ไม่ได้นะ ต้องใช้เครื่องหมายนี้นะ ตัวนี้ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ ตัวนี้ต้องเป็นพิมพ์เล็ก เด็กๆลองสังเกตสิคะลูก คำว่าอะไรเอ่ย คุณครูหนิงเชื่อว่าเด็กๆหลายคนรู้แล้ว คำที่ผิดคือคำว่า jams นั่นเองค่ะ ใครถูกบ้างเอ่ย ทำไมคำว่า jams ถึงผิดคะ เพราะ jam เป็นคำนามนับไม่ได้ค่ะ เมื่อเป็นคำนามนับไม่ได้ เติม s ได้ไหมลูก ไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นคำที่ผิดคือคำว่า jams นะคะ เราก็จะแก้เป็น you like jam. You like jam เป็นยังไงคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ ข้อที่ 2 ค่ะเด็กๆ อ่านประโยคนี้พร้อมๆกันหนึ่งครั้งค่ะ I do not like oranges. เอาละค่ะเด็กๆ ลองดูสิคะ ว่าคำไหนที่ผิดใช้ไม่ได้ต้องเป็นตัวนี้เด็กๆ ลองดูสิคะลูกคำไหนเอ่ย ได้คำตอบกันหรือยังคะ เขียนลงไปในสมุดหรือกระดาษได้เลยค่ะ ไม่ต้องลอกโจทย์ทั้งประโยคนะคะคำตอบที่ถูกคือคำว่า do not นั่นเองค่ะทำไมถึงเป็นคำว่า do not เพราะอะไรคะ ถ้าเด็กๆจะเขียนคำว่า do not รูปเต็ม ต้องทำไมลูก ต้องห่างกันเล็กน้อยค่ะนะคะ เราจะได้ว่า I do not like oranges นะคะ ถ้า do not รูปเต็มไม่เขียนติดกันค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เด็กๆอ่านประโยคนี้พร้อมๆกันหนึ่งครั้งค่ะ You don't like apple. เอาละค่ะเด็กๆ สังเกตเลยค่ะ ตรงไหนที่ไม่ถูกต้องคะ สังเกตได้ไหมเอ่ย เจอหรือยังคะ เจอแล้วใช่ไหมคะคำตอบที่ถูกคือคำว่า apple ทำไม apple ถึงผิดคะเด็กๆ เพราะคุณครูหนิงบอกว่าคำนามที่ใช้ในประโยคเกี่ยวกับคำว่า like ทั้งประโยคบอกเล่าปฏิเสธและคำถาม จะต้องเป็นคำนามนับไม่ได้หรือนามนับได้พหูพจน์เท่านั้น ดังนั้นในข้อที่ 3 นี้คำว่า apple ต้องเติมอะไรลูก ต้องเติม s นั่นเองค่ะ เพราะเป็นนามนับได้นะคะ ถูกกันไหมเอ่ยเด็กๆ เรามาต่อกันที่ข้อ 4 เลยนะคะ ข้อที่ 4 ค่ะ เด็กๆ อ่านประโยคนี้พร้อมๆกันหนึ่งครั้งค่ะ Do you like juice? ในประโยคนี้ถามว่าคุณชอบน้ำผลไม้หรือเปล่า น้ำผลไม้ในที่นี้คุณครูหนิงไม่ได้ระบุนะคะ ว่าเป็นน้ำผลไม้ชนิดไหน พูดโดยภาพรวมค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ สังเกตเลยค่ะ ว่าตรงไหนที่ผิดคะ ดูให้ดีๆนะคะ ทั้งตัวอักษรและเครื่องหมายค่ะ ครูหนิงบอกใบ้แล้วนะ เด็กๆหลายคนอ๋อแล้วใช่ไหมคะคำตอบที่ถูกคือ จุด full stop นั่นเองค่ะทำไมถึงผิดคะเด็กๆ เพราะลักษณะของประโยคแบบนี้เราเรียกว่าประโยคคำถามค่ะ ดังนั้นด้านหลังต้องเป็นเครื่องหมาย question mark นั่นเอง ถูกต้องกันไหมเอ่ยเด็กๆ เดี๋ยวเราไปข้อสุดท้ายกันค่ะ เรามาถึงข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆ อ่านประโยคนี้พร้อมๆกันหนึ่งครั้งค่ะ I like soup. เป็นยังไงคะ พอเห็นปุ๊บบางคนรู้เลยทันทีใช่ไหมคะ ว่าจุดไหนที่ผิด จุดไหนที่ผิดคะเด็กๆ เครื่องหมาย question mark นั่นเองค่ะทำไมถึงผิด เพราะประโยคนี้เป็นประโยคบอกเล่า ดังนั้นเราต้องใส่จุด full stop ค่ะ เราไม่ใส่เครื่องหมาย question mark นะคะ ผ่านไป 5 ข้อแล้ว ใครถูกทุกข้อยกมือขึ้น เก่งมาก ถ้าใครถูกทุกข้อเลย เก่งมากเลยนะคะ แต่ถ้าใครอาจจะมีผิดบ้าง ไม่เป็นไรค่ะเด็กๆ เราสามารถกลับไปทบทวนในคลิปได้อีกครั้งหนึ่ง หรือค้นคว้าเพิ่มเติมในหนังสือ English Exercise ก็ได้ค่ะ หลังจากที่เราได้ทบทวนประโยคและทำกิจกรรมกันมาแล้วนะคะ เด็กๆไปทำแบบฝึกหัดในใบกิจกรรมที่คุณครูหนิงแนบมาให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วส่งเข้ามาในแพลตฟอร์ม บทเรียนที่ 69 ค่ะ ไม่ยากค่ะเด็กๆ ลักษณะเหมือนกับที่เราได้ฝึกมาเมื่อสักครู่นี้เองนะคะ เด็กๆตั้งใจทำนะคะ อย่าลืมถ้าไม่เข้าใจ ย้อนกลับไปดูในคลิปได้อีกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหนิงคงต้องจบบทเรียนนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะคะ Take care of yourself ดูแลตัวเองด้วยนะคะ คุณครูหนิงเป็นห่วงค่ะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ